โอเค ไหน ทิ้งน้ำ โอ้ โดนหลอก ซานดร้า ซานดร้านะ ทิ้งน้ำนี่น่าจะ ไปหวังอะไรมาก ทิ้งน้ำ EMF โดนหลอก Go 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 แจ็คว่าไงครับ ว่ายังไง เสียง เนี่ยตรงนี้ออกมาเนี่ยคือโยนทีไรมันมาตรงนี้ตลอดเลย เหมือนมันตั้งไว้อะ ถึงห้องมันจะอยู่ข้างหน้าเราก็เดินหากระดูกไปก่อน คือแชทค่อนข้างจะดีเลย์นะ ผมว่านะ คือผมรู้สึกว่าบางทีผมเล่นไปปุ๊บหรืออะไรไปบางทีเหมือนกับว่ามันเพิ่งจะแจ้ง เหมือนทุกคนเพิ่งตอบผมมามันพักนึงอะ ไม่เป็นไรมันไม่เร็วเท่าทวิตอยู่แล้ว กระดูกไม่มี หวังพึ่งได้แค่ห้องเดียวนะตอนนี้ ชั้นบน คัทเอาท์อยู่ตรงนี้สะดวกหน่อย Alright <laughs> ไม่ใช่ไม่กลัว แต่คือต้องข่มไว้ เราต้องข่มตัวเองไว้ให้ได้ครับ อุ้ย เกินไปป่ะ ช็อตเมื่อกี้คือปิดประตูแรงเกินผี ไม่รู้กระดูกผมกระเด็นไปไหนแล้วป่ะเนี่ย กระดูกหายากว่ะ แมปนี้กระดูกชอบบั๊กด้วย อุ้ยติดลบ ตรงนี้เหรอ เฮีย ขอเช็คก่อน นี่เลย ชัดเจนแล้วเราอะตายในห้องน้ำอีกแล้วเราอะ โอเคครับตายในห้องน้ำ จริงก็กลัวแหละทำใจสู้ไปงั้นแหละครับ บางทีบางวันก็แจ็คก็อ่อนแอ ตายในห้องน้ำมีโอกาสที่จะทำน้ำ ก็ สัก 30% ไป ไม่ได้เยอะอะไรหรอก30อะจริง ถือว่าไม่ได้เยอะเลยเลย ฮะ เมื่อกี้คือโดนหลอกเหรอบอคือโดนผีหลอกแล้ว <laughs> งงว่ะ สมุด สปิริต คือเมื่อกี้โดนหลอกแล้วเหรอ ก็ดีเหมือนกัน ก็ดีเหมือนกัน อ๋อไอตอนปิดประตู ใช่ไหม แจ็คว่าตอนปิดประตูอะที่ปิดแรงๆอะนั่นแหละ ปิดแรงเวอร์ เฮ้ยเปิดน้ำด้วย เอ้าเสียงน้ำหาย นี่ไงมันปิดเฉยมันเปิดปิดปิดวะเราอะฮะ ขอลายเซ็นหน่อยก็ โอ้โหใจดีตัวเนี้ยตัวนี้ใจดีมาก อายุยัง เฮียเด็กว่ะ โอ้ยมันแสบหูเวทแมเดมอน โอ้ย อุ้ย โอ้โห Demon แบบนี้ demon ให้การว่า demon ไหนบอกคิดไง คิดเลยตัวเบลเลอร์เลยวะ แป๊บนึง EMF 5 ไม่ใช่ ลายในมือเวท Ghost of Mare เขียนสมุด demon เขียนอะไรปะวะขอดูดิ ยังหุย หุย หุยไล่โอ้โหไฟฉายไม่มี แย่ละ แย่ที่สุดเลยตอนเนี้ย โอ้โหจูแบบไม่มีไฟฉาย หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน โอ้ my god อ้าวเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหเหี้ยเลยครับทุกคน มืดสัสๆ โคตรแย่ demon แน่นอนเลยวะ โห มึงเล่นแบบนี้เลยเหรอวะ มาในจังหวะที่แบบว่า ไม่ทันได้ตั้งหลักจริงๆอ่ะ เปิดน้ำอีกแล้ว กวนตีนจริงๆ คือถ้ามีไฟฉายอ่ะจุกได้ What มาละ เสียงอยู่ข้างหน้าเนี่ย โคตรสุดอะ โห ปิดฉากด้วยกัน สับคัทเอาท์ เชี่ย คือยังไม่ทันไปไหนเลยอะ ยังไม่ทันไปไหนเลยอะ โอ้ให้ตายเถอะ ยังไงก็ต้อง demon แล้วช็อตนี้ ไม่มีตัวไหนที่แบบจะดุได้ขนาดนี้แล้ว ในความคิดกระผม ขาด EMF เหรอ สมองแล้วแหละ33โหเข้าไปแป๊บเดียวเองนะเนี่ย เข้าไปทำให้ EMF ลั่น สมุดเขียนปุ๊บคือจบ รูปผีก็ได้แล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปน้ำอีกรอบน่าจะได้นะ ใช่ไหม น้องกระต่ายว่าใช่ไหม พี่ว่าใช่ว่ะ พี่ว่าชัดเลยว่ะแบบเนี้ย เดี๋ยวเราไปเซตห้องจูไว้เหมือนเดิมกัน โอ้โห ถามจริง เหี้ย คือยาเพิ่งกินมาเมื่อกี้ด้วยนะประเด็นน่ะ เพิ่งกลึบมาเอง มันเอาอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อยู่ข้างบนนะ แบบนี้รู้สึกมันจะเป็นผีบั๊กครับผีมันจะเดินสลับห้องซ้ายขวา มันจะเดินไปห้องตรงข้ามอะนะตามที่ไอ้ต้าบอกอะ ผีมันจะเดินแบบซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรเงี้ย โคตรเฮี้ยนเลยว่ะ มึงนี่ กูเปิดมึงปิดกูเปิดมึงปิด ปักซัด ไม่ที่เกียจเปิดไฟแล้วไอเวน เจอกันหน่อยเป็นไงล่ะเราอะ เฮ้ยกระดูกเรายังไม่เจอเนาะ แล้วมันดุขนาดนี้ใครจะไปถ่ายวะไอเวน นั่นไง เดี๋ยวก็ร้อง EMF อะ เชื่อผมเถอะคุณเชื่อผม เอา เห็นปะลั่นแล้ว จะมีอะไร กระดูกเราถ่ายยังอะทุกคน เหี้ยยังนี่หว่า มันบั๊กอีกแล้วมั้งกระดูกเนี่ย ไม่ชอบเลยแบบนี้ วันนี้ก็จุกได้ครับวนรอบใหญ่หน่อย ไม่มี มีห้องไหนที่เรายังไม่เช็ควะ อ๋อนี่ไง Thank you ไปแล้วนะเว้ย ขอบคุณมาก ซานดรา พอแล้วนะไม่ต้องมาแล้วนะรู้แล้วว่าโหด รู้แล้วว่าดุ <laughs> มันคือมันดูรู้เลยอะว่ามันใช่อะจากตัวเลือกทั้งหมดอะ คือมาถึงปิดประตูใส่หน้าอย่างลังอย่างแบบจังๆอะ จังกว่านี้ไม่มีแล้วอะ perfect